สวัสดีครับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่สน.ประเวศครับใกล้ๆบริเวณสวนหลวงรเก้าครับปรากฏว่าสุดที่จะทนจริงๆครับเนื่องจากว่ามีโจรขึ้นบ้านไปไม่น้อยกว่าห้าครั้งเลยทีเดียวนะครับตำรวจยังไม่สามารถติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ในขณะเดียวกันเจ้าโจรนี้ก็แสบจริงๆนะครับเวลาปีนเข้าไปในบ้านแล้วปรากฏว่าไม่สามารถจะหาอุปกรณ์เพื่อที่จะเข้าไปงัดแงะ ไปลักทรัพย์สินภายในบ้านได้ครับจึงพยายามที่จะหาอุปกรณ์ที่ในการช่วยเกี่ยวทรัพย์สินที่มีค่าที่อยู่ในบ้านมาด้วยการใช้ตะขอครับที่ใช้ตัดต้นไม้นั้นพยายามที่จะดึงนำทรัพย์สินที่มีค่าออกมาให้ได้ครับเจ้าของบ้านสุดที่จะทนจริงๆจึงได้มาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราเมื่อเราลงไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วปรากฏว่าแม้จริงๆแล้วโจรเนี่ยสุดแสบจริงๆตำรวจก็ไม่สามารถจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีได้แถมแนะนำว่าควรจะป้องกันตัวเองเอาไว้ให้ดีที่สุด ลองไปติดตามจากคุณวัชราตาคำทีมข่าวภาคสนามกันครับ
ไม้ไผ่ความยาวกว่า สอง เมตร ที่นางอุทุมพรกิตติจูงจิตนำมาใช้เป็นด้ามต่อกับเครื่องมือตัดแต่งกิ่งไม้ ซึ่งพิงอยู่หลังเสาข้างบ้าน กลายเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายนำมาใช้ก่อเหตุ ขโมยทรัพย์สินภายในบ้านของนางอุทุมพร ที่ตั้งอยู่ภายในซอยสินรีวิลล่าแยกสี่หลังพาราไดซ์พาร์ค โดยคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุช่วงกลางคืน ระหว่างคนในบ้านนอนหลับ ซึ่งได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไป สอง เครื่อง ไอแพด หนึ่ง เครื่อง เงินสดในกระเป๋าอีกจำนวนหนึ่ง มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท
ไม้นี้เหรอไม่ใช่ครับ
ไม้อาใช่ ๆไม้ใช่
ไม้นี้เหรอ
เพราะว่าพี่จะต่อกับไอ้เหล็กที่สำหรับไว้ใส่เกี่ยวกิ่ง ต้น กิ่งต้นไม้ไง
เอ้ยงงเขารู้ได้ยังไงว่าเป็นไม้ที่นำมา
ก็ก็นั่นไง ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
ก่อเหตุได้เพราะว่าคือมันดูดูผิวเผินก็คือดูเหมือนกับเป็นกิ่งไผ่กิ่งอะไรอยู่กับ
ใช่ ๆ ๆเห็นไหมคะใช่
เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยพี่
<chuckles>
อ่ะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะ
นี่นะ
พฤติกรรมของคนร้ายรายนี้จะปีนกำแพงเข้าไปบริเวณบ้าน แล้วงัดประตูและมุ้งลวดออก ก่อนจะใช้ไม้ที่พิงอยู่หลังเสาข้างบ้าน มาเกี่ยวของมีค่าภายในบ้านออกมาทีละชิ้น ผ่านประตูกรงเหล็กที่กั้นไว้อย่างแน่นหนา
อ่ะอย่างประตูตรงนี้
อา
ที่บอกว่าเป็นช่องทางที่ทำให้
อาๆเนี่ยมันมันเนี่ยมันก็จะเปิดอย่างงี้ไง
ไอ้หัวขโมยนี่แหละเข้าไป
คือหมายถึงว่าเราก็จะปิด
ตัวนี้ก็ปิดไว้
อันนี้ก็ปิดไง แต่ว่ามันก็คง
ลักษณะดูเหมือนกับถูกงัดตอนที่มาดู
ก็พี่ปิดงับแบบที่ไม่ได้ลงกลอน
อืม
ทุก ซึ่งทุกวันก็จะเป็นอย่างนั้นไง ทีนี้เช้ามามันก็จะ
ปิดเฉยๆเหรอครับ
อาเช้ามามันก็จะเป็น
แต่ว่าจะล็อกจะล็อกตัวนี้ไว้
แต่ล็อก อันนี้ล็อก เพราะฉะนั้นพอเช้ามาเนี่ยก็จะเห็นข้าวของก็กระจัดกระจายแถวนี้หมด
แต่วันที่เขาเข้ามาประตูนี้ไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิด ก็คือคือเขาเข้าไม่ได้ไง
อ๋อนี่ล็อกไว้ปกติแต่ตรงเนี้ยเปิดได้
เขาเข้าไม่ได้ไง มันเปิดไงอันนี้เออ ใช่ เปิดก็
ลักษณะของเขาก็คือใช้ไม้
น่าจะสอยใช่ เพราะโต๊ะทำงานอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ
เกี่ยวของมา
ใช่ ก็จะเกี่ยวเก่งนะ เพราะว่าเก้าองเก้าอี้มันจะลาก ค คงจะลากของจากโต๊ะลงเก้าอี้ จากเก้าอี้ก็
อ่า
ลากมาแถวนี้แล้วก็มารื้อทีนี้ถามเนี่ยด้วยโครงสร้างของเหล็กดัดเนี่ยมันเอาออกง่ายพี่ว่าถ้าเป็นของคนอื่นอาจจะไม่ได้ง่ายเท่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเช้ามาก็จะ
ครับ อืม ครับ ดูช่องทางดูช่องแล้วเออมัน
ของกระจัดกระจายเต็มใช่ใช่
พอสมควรที่จะเอาออกได้ อย่างเช่น iPad โน้ตบุ๊กที่บอกไป
ใช่ใช่
เออ ก็ง่ายหน่อย
ง่ายก็กระเป๋าสตางค์อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเป็นซี่ถี่ ๆ ก็อาจจะยากหน่อย
อืม อืม
และสาเหตุที่ทำให้โจรขึ้นบ้านนั้น อาจเป็นเพราะลักษณะโครงสร้างบ้านที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้โจรเข้าไปบริเวณบ้านได้ง่าย เจ้าของบ้านคาดว่าโจรน่าจะรู้พฤติกรรมของคนในบ้านเป็นอย่างดี นางอุทุมพรบอกว่าช่วง เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาถูกโจรขึ้นบ้านมาแล้วสี่ครั้ง โดยสบโอกาสเข้าไปขโมยของช่วงกลางวัน ขณะที่คนในบ้านออกไปทำงาน
สี่ถึงห้า ครั้งนี้เคยคิดคำนวณไหมครับว่ามูลค่าทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไรได้
โอ้ก็หลายสตังค์เนาะเพราะอย่างข้างหลังสุดนี่มันก็เป็นหลักแสนเนาะ
อืม
ครั้งที่สี่มันก็เป็นพวกเงินตราต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งก็ก็เป็นหลักแสนนะก็ รวมกันมันก็เยอะถ้าถามมามันหลายๆครั้งมันก็เยอะถามว่า ยังไม่ได้รวมถึงไอ้เรื่องความเสียหายของอะไรที่เขางัด
ครับ
อะไรตู้เตอร์อะไรพวกนี้มันก็มี
ช่วงที่มาดูพี่ปกตินี่เลิกงานประมาณกี่โมง
พี่จะถึงบ้านประมาณหกโมงค่ะ
หกโมง วันที่มาล่าสุด
หกโมง
สี่ครั้งนี่เหมือนกันหมดหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่นี่ครั้งหลังสุดคือไม่ได้เข้า
หลังสุดไม่เข้าแต่ว่ามาเจอไม้อยู่หน้าบ้าน
เออ
และ
ไม้มันก็เสียขาไว้ไงคะคือเออ
อ่าคาไว้ แล้ว
ลงลงจากข้างบนลงมาตอนเช้าไง
สองสาม ครั้งที่ผ่านมาเหมือนกันไหมครับ
สองสามครั้งมันเข้าไปในบ้าน
การทำเขา เข้าไปในบ้านเลย
เข้าบ้านทุกครั้ง
อืม เข้าทางนี้เหรอครับ
มันก็ มันก็เข้าข้างหน้าบ้างเข้าตรงไหนอะไรมันก็งัดไปของเข้าครั้งแรกสุดมันก็เข้าหน้าต่างข้างหลังอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่ที่พี่บอกว่าสงสัยว่าคนแถวนี้เพราะเขาต้องเห็นพฤติกรรมเราไง
อา ครับ
ว่าเราเพราะเราก็ใช้ชีวิตแบบเปิดเผยอะทีนี้อย่างที่บอกคนอยู่ในที่มืดกับที่สว่างมันจะไม่เหมือนกันไง
อืม อา ครับ โอ้โฮ มันไม่ใช่สั้น ๆ นะเนี่ย มันยาวมากเลยนะ
ก็ยาวก็ถึงเคลียร์ได้ไง
ใช่ แล้วก็มีเชือกมีอะไรเรียบร้อยนะ ดูดิ
แต่แต่ถามดีว่า จะรู้ไหมถ้าถ้าเป็นคุณจะรู้ไหมว่ามันมีไม้อยู่ตรงนี้
ครับ
ที่มีต้นไม้อยู่ไง
อา นั่นสิ เมื่อกี้ผมยังดูเลยว่า เอ๊ะ เป็นไม้ที่คุณพี่เอามาไว้เองเหรอ หรือว่าเป็นเป็นต้นไม้ยังดูไม่ออกเลย
พี่ไว้
ผมยังถามหาเลยว่าคืออะไร
พี่ไว้เอง
นี่นะเนี่ย ลองลองเสียบดูนะ
เพราะเพราะว่าเรามีต้นไม้ต้นใหญ่ไงเพราะว่าเรามีต้นไม้
นี่นะ ดูไม่ออกเลยนะพี่เนี่ย มันกลืนกันหมดเลยนะ เนี่ย
ใช่ถามว่าจะรู้ไหม
ดูไม่ออกเลย
ยังไงก็ไม่มีทางเห็นถึงถึงถ้าสมมติว่ามันมันไม่กลืนสมมติมันไม่กลืนเนี่ยต้นไม้มันบังไงเสามันก็บังไงถามว่าแล้วกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเห็น
ครับ อืม
ไอ้ไอ้นี่พวกนี้ก็คือข้อมูลที่เราก็ให้กับตำรวจว่าเราก็คิดว่ามันต้องรีบถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุแล้วมันต้องรีบที่จะตามแล้วก็
อืม ครับ อืม
ทำอะไรต่ออะไรเขาก็จะบอกว่า ถ้ามันไม่มีหลักฐานจะไปตรวจไปค้นมันก็ลำบากอันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของข้อกฎหมายนะเราก็เข้าใจ
อืม ครับผม
เออก็ อย่างที่บอกอะสุดท้ายก็ต้องช่วยตัวเอง
ทุกวันนี้ตำรวจยังตระเวนมาดูบ้างไหมครับ
มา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 ช่วงนี้ยังมาเพราะว่ามันยังมันเพิ่งเกิดเหตุไปก็ไม่ถึงประมาณเดือนหนึ่ง
ไปมา ไปมา อืม
ก็ยังมาอยู่ค่ะมาเป็นเป็นระยะ
ครับ
ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเวลาเจอก็จะทักทายคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่า
อืม
ก็เห็นใจเขาไหม แต่เราก็
ครับ
เราก็สงสารตัวเราเอง <chuckles>
โจรเข้าบ้านขโมยทรัพย์สินภายในบ้านถึง ห้า ครั้ง ไม่ใช่เรื่องเล็กๆของเจ้าของบ้าน เป็นปัญหาที่นางอุทุมพรต้องหาหนทางแก้ไข เพิ่มแสงสว่างรอบบ้าน โดยติดตั้งไฟทั้งหมด สิบสอง ดวง เพิ่มเหล็กดัด และติดสัญญาณการขโมย เจ็ด จุดรอบบ้าน ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น แม้ตำรวจจะนำตู้แดงมาติดตั้ง ตรวจพิสูจน์หลักฐาน และเก็บลายนิ้วมือแฝง สืบสวนหาหัวขโมยรายนี้แล้วก็ตาม
นี่คือหลังบ้าน
อันนี้เป็นหลังบ้าน
หลังบ้านอาจจะโอเคหน่อยเพราะว่ามีซี่กรงเหล็ก
อันนี้ก็เพิ่งอันนี้ก็เพิ่งทำค่ะ เพราะว่าเคยม
เพิ่งติดเหรอฮะ
ก็ ก็ติด ไม่ใช่เพิ่งติด ก็คือติดช่วงที่มันมีการเข้ามา แล้วก็กระโดดออกข้างหลัง อะไรประมาณอย่างที่เข้าไม่ได้อะไรบ้าง
อืม
อย่างนี้ค่ะ
ครับ ก็มาติด
อา ก็มันจะเข้าที่หน้าต่างบานนี้ ซึ่งเผอิญวันนั้นเนี่ยเราเปิดหน้าต่างไว้ หนึ่ง บาน
อ๋อ เปิดทิ้งไว้
เปิดไว้ แต่เปิดเปิดแต่เปิด
ตอนกลางวันนะ
เปิดแต่ว่าเหล็กดัดมันมีไง นึกออกไหมคะ เหล็กดัดมี
ลักษณะก็คือใช้เขี่ยเหมือนกันหรือเปล่าครับหรือว่ายังไง
ไม่อันนี้อันนี้เข้าไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยอ้าวมีเหล็กดัดแล้วเขาเข้ายังไงพี่เขาตัดเหล็กเหรอ
เออ พี่ก็ไม่รู้อะ คือ <tsk> พี่ พี่จำไม่ได้แล้วนะ อันนี้ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เข้าแบบนี้ มันก็นานพอสมควรแล้วล่ะ
อืมอืม
เนี่ย มันก็จะมีเป็นอันเนี้ย อย่างเงี้ย ร่องรอยงัด อย่างเงี้ย
นี่อันนี้ร่องรอยการงัดเหรอครับนี่นะนี่เลยนะ
คือ <chuckles> ใช่ ๆ คือมันอาจจะมีมาก
ประตูบานนี้ที่พี่เปิดไว้
พี่จำไม่ได้นะว่าบานไหนนะ แต่อย่างที่บอก
แต่ว่าตัวนี้คือที่เขางัด
อา งัด ใช่ คือ คือมัน มันอาจจะมีมากกว่า ห้า ครั้ง
อืม
ที่เข้าไม่ได้ก็มีนะ ถ้า ถ้าเราไม่รู้นะเพราะว่ามันก็จะมี
ครับ
เช่น กลับมาบ้าน อ้าว ประตูมุ้งลวดในครัวมันกระเด็นออกมา
อืม
มี การงัดประตูครัว แต่เข้าไม่ได้เพราะติดเหล็กดัดคืองัดประตูไม้
อื
เพราะว่าประตูไม้มันเป็นลูกบิดธรรมดา
ม
ซึ่งถามว่างัดได้ไหม ถ้าคนพวกนี้มันมีความสามารถงัดอยู่แล้วมันไม่ใช่เป็นลักษณะลูกบิดสมัยใหม่ที่ตอนนี้มัน
ครับผม
มันงัดยาก
ครับหลอดไฟตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหมที่มีการติดตั้งใหม่
ค่ะ พี่ติด
ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะสองจุดนะครับหน้าบ้าน
อา อาสอง จุดรอบบ้านหมดค่ะ รอบบ้าน สี่ มุมติดหมดแล้วก็เนี่ยค่ะ
อืม
ใต้ระเบียง อย่างเงี้ย ก็ติดหมด
กรงเหล็ก
อา ใช่
ติดแน่นอนหน้าบ้านข้างบ้านตัวนี้
เหมือนเราอยู่ในคุก เหมือนเราไปอยู่ในคุกแล้วคราวนี้
อืม
ไม่ได้อยู่ในบ้าน สามีไม่ ไม่โอเคเลย จนกระทั่งเนี่ยต้องบอกเขาว่า "เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ครั้งนี้เป็นอะไรที่
อืม
มันน่าเป็นห่วง"
ครับ
เขาถึงยอม ไม่งั้นเขาจะไม่ยอมติดเพราะทุกครั้งอย่างที่บอกไงว่า
อืม
เราไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ
มันจะเอาอะไรไป อา ช่างมัน เราไม่ได้อยู่ แต่ไอ้นี่เราอยู่มันยังกล้าเข้าไงมันก็น่ากลัว
อืม
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวคนร้ายจากกล้องวงจรปิดที่อาจบันทึกภาพไว้ได้ตามจุดต่างๆและส่งเจ้าหน้าที่ตระเวนตรวจทั้งกลางวันและกลางคืนในพื้นที่ของสน.ประเวศรวมถึงบ้านเรือนที่เคยถูกโจรขึ้นบ้าน
เราต้องดูจุดที่เกิดเหตุ อันไหนที่มันเป็นจุดตรงนั้นน่ะเป็นบอบบอบบางมากที่ที่คนร้ายจะเข้าไปทำการลักทรัพย์เนี่ยตรงนั้นเราต้องไปเฝ้าระวัง
ครับ
อาจจะมีฝ่ายป
ครับ
ฝ่ายสืบเข้าไปช่วย เพราะว่าพื้นที่ของสน.ประเวศจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่จะจะกว้างมาก
อืม
กว้างจริงๆอย่างนั้นกำลังที่ใช้เนี่ยมันก็แทบจะไม่พอเพียง
ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังฝากถึงประชาชนว่าจะต้องรู้จักป้องกันตนเองในเบื้องต้นโดยเฉพาะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพราะหากมีโจรเข้าไปขโมยทรัพย์สินก็จะสามารถติดตามจับกุมตัวได้ส่วนประตูต้องมีความแน่นหนาและคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองก่อนทรัพย์สินที่สำคัญต้องรู้เบอร์โทรศัพท์ของสถานีตำรวจหรือฝ่ายสืบสวนโดยตรงเพื่อประสานขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์ สังคมเพชรศิกองถ่ายภาพ วัชราตาคำรายงาน
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปดูนะครับว่าวิธีการโจรขึ้นบ้านในรอบปีที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรครู่เดียวครับ